ร่วมเปิดศึกโดย ลลิล พร็อพเพอร์ตี้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพิมรี่ไฟเบอร์ ตราพิมรี่พาย
ราศีใดในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยฉับพลัน
โบกมือบายบายว่าอ้ายยังบ่ตายถึงหากสิ
คุณบอลเชิญยิ้ม
ครับผม
และพี่บอลตอบว่าราศี
มังกรคุณตั๊กสิริพรอยู่ยอด
เพราะว่าแม่งานเยอะแล้วอย่าคิดว่าดูภายนอกเหมือนแข็งแรงนะ
ตั๊กเขาทำงานเยอะ
งานเยอะงานเยอะแล้วพักผ่อนบางทีเนี่ยแทนที่กลับมาไวๆจะได้นอนไม่ได้นอนนะ คือต้องมาทนฟังผัวร้องเพลงไลฟ์สดผัวร้องเพลงไลฟ์สด
แล้วมีคนดู
สิบเจ็ดคน แล้วพอพอแชร์สาธารณะก็ไม่ชอบไอ้แจ๊คเคยพาทัวร์มาลงทีนึง ปกติจะไลฟ์นี่เรื่องจริงไม่ได้มุกนะคือไลฟ์อ่ะสิบสิบสามคนสิบสี่คนอะไรเงี้ยวันนั้นไอ้แจ๊คเข้ามาดูแล้วไอ้แจ๊คมาแชร์ออกไปคนดู สามพัน กว่าอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยรีบปิดรีบปิดไลฟ์ตกใจ
พอมันเยอะทำไมไม่ชอบอะพี่นุ้ย
พอไอ้แจ๊สแชร์ปั๊บทัวร์มาลงไม่ได้ถามเรื่องเพลงพี่เลยพี่นุ้ยเต่าเหม็นจริงไหม เฮ้ยพี่นุ้ยเฮ้ยทองยุบไปแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่นุ้ยทองยุบเว้ย คือไม่เกี่ยวกับเรื่องเพลงเรื่องอะไรปิดหนีเลย ต่อไปก็ไม่เปิดสาธารณะละ
ปกติไลฟ์สดทีสมมติพี่ไลฟ์สดทีกี่นาที
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่า สามชั่วโมง
เพลงมันเยอะ
สามชั่วโมงอะไร
ใช้เวลาเนาะ
ขนาดแม่ออกไปทำงานแต่เช้านะกลับมาถึงบ้านประมาณตีหนึ่งตีสองกลับไปคิดว่าอุปานี่อุ้งเหนื่อยเนาะไลฟ์แต่เช้าคงหลับแล้วที่ไหนได้ยังแหกปาก
ยังนั่งร้องอยู่เลยเอาแม่เห็นไม่ห้ามอ่ะ
อ่ะร้องกับมันนั่นแหละ
ใช้เสียงเพลงบำบัด
มาถึงพี่นุ้ยบ้าง
ครับผมเขาตอบเราแล้วเราก็ ตอบตัวเรา
พี่นุ้ยก็ตอบพฤษภ
พฤษภพี่นุ้ยเองเพราะอะไรครับ
ตรงนี้ก็ไม่ดีจริงๆกับสุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเรื่องเริ่มจากแบบว่ากระดูกคอเรามันทรุดมาตั้งนานแล้วบางทีเห็นเราก็แงกก็แงกไอ้ทุไอ้ที่หมอนรองอะฮะพี่ลิงพอมันทรุดเสร็จปุ๊บจริงๆแล้วมันต้องมีที่ขั้นอย่างนี้ใช่ไหมคือหมอนรองแต่ของผมมันทรุดไปแล้วมันบางมากแล้วมันก็เสียดสีกันอย่างเงี้ยมันก็จะแทงจะทิ่มวันไหนนะนอนผิดท่าปั๊บมันจะแทงขึ้นมาทับเส้นประสาทเราทันที มันก็จะปวดมือชาไปเลย
อย่างนี้ต้องกายภาพไหม
ไปทำมาหลายกายภาพแล้วมันก็ไม่หายก็เลยมันเป็นโรคเวรโรคกรรม นะส่วนว่าที่บอกว่าดวงเราจะป่วยเฉียบพลันฉับพลันอันนี้กำหนดไม่ได้จะมาเมื่อไหร่ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
มาที่น้ำตาลค่ะแล้วน้ำตาลตอบว่าราศี
ธนู
ธนูคือน้ำตาลเอง
ใช่
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเหมือนแบบ ตัวเองเรียนทุกวันค่ะแล้วก็ทำงานกลุ่มทำออกกองถ่ายละครด้วย ใช่มันเหมือนแบบพักผ่อนน้อยอะค่ะ
เรียนเรียนทุกวันหรือเรียนเสาร์อาทิตย์
เรียนทุกวันเลยค่ะ
เรียนทุกวันเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ถ่ายละครวันอาทิตย์วันเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือแสดงว่าทุกวันต้องออกจากบ้านไปทำงานและเรียน
จนแม่บอกว่า กลับบ้านถูกไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ช่วงนี้ไม่เป็นไรต้องทำไปทำด้วยแล้วก็เรียนด้วยคือเราจะเหนื่อยหน่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยแผ่วๆเบาๆแล้ว
พอเรียนจบเนาะก็จะเหลืองานอย่างเดียว
อ่ะไป
อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยฉับพลันคือราศี มีคนตอบถูกไหมครับ มิถุนครับ น้อง ฝนนะฮะ
ราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยฉับพลันได้แก่ชาวราศีมิถุน ราศีมิถุนเนี่ยอันที่จริงอะพ้นเงาราหูไปตั้งแต่ประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมาพ้นเงาราหู นะครับยี่สิบกันยา แต่อย่างไรเสียดาวเสาร์ยังเล็งชะตา แต่มีดาวพฤหัสบดีลงมาช่วยดาวครูดาวหมอลงมาช่วยแต่เมื่อวันที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีโคจรจากไง ตีจากไปเป็นมรณะในทางโหราศาสตร์มีกฎเกณฑ์ว่าจันทร์กับชีวาเป็นแปดสุขเจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ อาจารย์คิดว่าการร้อนเนี่ยมันหลายอย่างนะ ร้อนอกร้อนใจได้เรื่องในปัญหาหรืออาจจะป่วยเจ็บตีความง่ายๆป่วยเจ็บมันหายได้เร็วนะครับประเด็นสำคัญช่วงนี้ชาวราศีมิถุนเนี่ย จะไปไหนมาไหนระวังโดนฝนโดนลม โบราณบอกลมเพลมพัดการป่วยเจ็บระหว่างนี้ต้องดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอ check up ร่างกายนะครับรับประทานอาหารให้ถูกหลักโภชนาการ เรื่องสำคัญครับมันมีเกณฑ์ป่วยเจ็บ ที่น่าเป็นห่วงก็คือเกี่ยวกับระบบช่องท้องลำไส้หรือป่วยเจ็บที่เกี่ยวกับขาพวกแมลงกัดต่อยให้เราไม่รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ขาเนี่ยลงไปเนี่ยน่ากลัวเพราะมันเป็นจุดจังหวะที่อันตราย ในตั้งแต่บัดนี้จนถึงปลายปีเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยฉับพลันได้แก่ชาวราศีมิถุนฟันธงครับ
โบกมือบายบายว่าอ้ายยังบ่ตายถึงหากสิพังทลายบ่ตาย
น่ารักนะตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยดูน่ารักดีเสียงเล็กน่ารัก
นี่ป่วยใจหรือเปล่า
ไม่คือหนูว่าเป็นคนที่แบบแพ้ทุกอย่างอยู่แล้วก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่คือ อากาศเปลี่ยนก็เป็นหวัด
อ่าฮะ
มดกัดก็แพ้ ชูรสก็แพ้คือป่วยไปเรื่อยค่ะป่วยทั้งปี
ก็คือ ส่วนตัว
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบแข็งแรงเวอร์อะไรอยู่แล้ว
ไม่ ไม่แข็งแรงเลยค่ะ ป่วยทั้งปีเป็นไปเป็นทุกโรคอะค่ะ
จริงเหรอ หนักสุดคืออะไรลูก
คือถ้าเกิดรู้สึกว่าแบบใช้ชีวิตลำบากคือข้อเท้าพลิก เหมือนใส่ส้นสูงหรืออะไรเงี้ยแล้วข้อเท้าพลิก
อ๋อ
อ๋อ
แล้วทีนี้พอกลับมาออกกำลังกายค่ะ ยังไงก็เจ็บ พอไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต่อให้ยูผ่าแล้วยูกลับมาใช้เท่าเดิมอะมันก็เจ็บอยู่ดี
อ๋อใช่
ก็คือเหมือนแค่แบบต้องคอย
อืม
support มันเรื่อย
อืม
ข้อมันจะมีปัญหาอยู่เรื่อยๆ
อืม
ๆค่ะ
เพราะมันหลุดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเป็นภูมิแพ้อีกอะไรเงี้ยหลายอย่างอย่างงี้ก็ต้องขยันออกกำลังกายให้แบบว่าร่างกายแข็งแรงมีภูมิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกินวิตามินวิตามินแล้วก็เจอคุณหมอบ่อยมาก เป็นเพื่อนกับคุณหมอ
อ่ะแล้วเรื่องสุขภาพก็มีวิธีแก้แล้วว่าต้องออกกำลังกายกิน
ค่ะ
เออแต่
วิตามินแล้วเรื่องหัวใจล่ะ
ค่ะ ต้อง
เออ
ต้องยื่นใบสมัคร
ฉันยัง
ต้องยื่นใบสมัคร
ฉันยัง
คนที่จะมาสมัครคุณสมบัติต้องเป็นเช่นไร
แค่แบบว่าไม่เจ้าชู้
หนึ่งต้องไม่เจ้าชู้
ไม่เจ้าชู้
อืมสอง
ก็ไม่เฉยนะเนี่ยไม่เจ้าชู้
หายากเลยใช่ไหมคะ
เนี่ยไม่เจ้าชู้
มันต้องมีมันมีผู้ชายดีๆอยู่
มี มี
มันมีผู้ชายดีๆอยู่
คนที่ไม่เจ้าชู้มี
แต่
อืม
หายาก
มันมีอยู่
ตอนนี้ไอ้กำลังพูดถึงตัวเองนะ ที่พูดทั้งหมดเสียงกดลึกเลยพูดถึงตัวเอง
อ่ะข้อหนึ่งไม่เจ้าชู้
ค่ะ
หนึ่งไม่
อ่ะ
อ่า
เจ้าชู้
ข้อสอง
รักครอบครัว
รักครอบครัวแล้วรักเราไหม
ต้องรักเราด้วยสิ
อ๋อ
อ่าแต่พื้นฐานคนรักครอบครัวไง
เอ อโอเค
ค่ะแล้วก็ เออฉลาดค่ะ
ข้อสามฉลาดเอาอย่างนี้ดีกว่าง่ายๆ
ฉลาด อืม
อาจารย์ลิงผู้ชายที่อยู่ใน สตูของเราตอนนี้เนี่ย
อืม
หลากหลาย character เอาเอาแค่สี่คนนี้ก่อน
ค่ะ
เจดเพื่อนตุมตามไอซ์
เออ
หนูชอบคมคมหนูชอบคมคม
คมคม
ตุมตามอ๋อชอบแนวคม
ตาม อ๋อชอบแนว
ชอบคมคม
คม
แสดงว่า
รู้สึกชนะว่ะอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย มีอีกกี่เทปถ่ายต่อยาวๆ
หน้าหนึ่งลงเลย เขียนว่าเลือกแล้ว
แต่จริงๆสไตล์อื่นก็ได้เอาแค่นิสัยดีลองมาคุยก่อน นะเออเปิดเปิดกว้างไว้ก่อน
ค่ะ ให้มีก่อนนะคะ
เออให้มันเปิดกว้างเปิดเปิดตลาดกว้าง
อันนี้พูดถึงตัวเองหรือเขาเนี่ย
พูดถึงตัวเอง
เราเนี่ยแหละเราจะมาก่อน
พูดถึงตัวเองใครพูดให้น้องไม่
เริ่มเริ่มเข้าตัวแล้วตอนนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ก็เรื่องความรักก็ขอให้
ค่ะ
ค่ะ
มีคนที่ที่ชอบพอกันก็มาเจอกันนะเรื่องงานก็ขอ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ มากขึ้นมากขึ้นก็คือตอนนี้ก็คือละครนะ
ละคร
ค่ะ
ละครเรื่องอะไรตอนนี้ช่องสาม
ตอนนี้ถ่ายของคือเธออยู่ค่ะของ
คือเธอ
ใช่
อ๋อก็ติดตามยังไม่ออนใช่ไหม
ยังค่ะ ปีหน้าค่ะ
ปีหน้านะครับต้องดูแลทั้งสุขภาพใจและกายนะครับพี่ให้ของดีครับผม
อ่า
เอ ไอ เอส วัน ทู Call มอบซิม เอ ไอ เอส Lucky Number เบอร์มงคลเสริมชีวิตซึ่งคัดเบอร์พิเศษมาเพื่อรายการศึกสิบสองราศีเท่านั้นนะครับ
ได้ไปแล้วนะคะเปิดใช้เลยค่ะรับรองว่าดี
นี่นะครับ นี่มอบให้ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มอบวัตถุมงคลให้ด้วยนะคร
ว้าวั
บพระชัยสมเด็จธงชัยมูลนิธิพระศิวนาฏราชนะครับ
อืม
และพระกริ่งพระพุทธสิหิงค์นะครับก็จะได้เรียกว่าป้องกันภัยอะไรอย่างนี้นะครับมอบให้น้องด้วยนะคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
และข้อนี้นะคะไม่มีคำตอบถูกเลยค่ะ
เอาละเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมาข้อที่สองครับ
เป็นคนป่วยเป็นประจำอยู่แล้วไม่ค่อยตื่นเต้นเวลาป่วยเพราะว่าป่วยเสมอเสมอเลยค่ะก็สำหรับทุกคนนะคะที่ราศีมิถุนเหมือนฝนเรื่องเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดาค่ะแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็ถ้าใครป่วยก็รีบไปพบคุณหมอค่ะจะได้หายไวๆ
กุ้งติชาเอง
ติชา
แล้วเราก็คิดว่า yes งานก็จะไหลมาเทมาค่ะ
เพราะเขาไม่รู้เรื่อง
อะไรคะ
น่าเห็นไหมล่ะเดี๋ยวนี้เล่นละครละครอะไรก็ไม่ได้แล้วนะ
นี่มันตัวเอง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าพูดบทไม่รู้เรื่องได้แต่เต้นอย่างเดียว
และชิปปี้เลือก
เลือกที่จะบวชชีค่ะบวชชีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่คุณเลย